มาต้มแล้วก็ ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเอาไว้ผัดนะคะหน่อไม้ก็ทำอาหารได้หลายอย่างหลาย มีประโยชน์หลายอย่างเนาะหน่อไม้ก็ผัดก็เราก็จะใส่ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูก็มีเห็ดนะนะคะมันก็จะมีหน่อไม้ก็จะมีเห็ดออก เราก็มาทานอาหารก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า อ่าอยากให้นัวก็ใส่ปลาทูหอมนะคะเขาเรียกว่าปลาทูหอมปลาทูนัวปลาทูเค็มบ้านเรานั่นแหละค่ะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือ ก็ทำง่ายๆหน้านี้เป็นหน้าของ อ่า หน่อไม้นะคะเพราะว่าฝนตกเนาะแล้วก็จะมีหน่อไม้แล้วก็เอาไปบ้างนะก็แบ่งเขากินไปบ้างนะคะก็ได้มา สี่ห้า ก็ทำง่ายๆหน้านี้เป็นหน้าของ อ่า หน่อไม้นะคะเพราะว่าฝนตกเนาะแล้วก็จะมีหน่อไม้แล้วก็มีเห็ดนะนะคะมันก็จะมีหน่อไม้ก็จะมีเห็ดออก เราก็มาทานอาหาร ก็ทำง่ายๆหน้านี้เป็นหน้าของ อ่า หน่อไม้นะคะเพราะว่าฝนตกเนาะแล้วก็จะมีหน่อไม้แล้วก็ เข้ากันหน่อไม้แล้วก็ย่านางสุกดีแล้วนะคะแล้วก็ปลาทูหอมที่เราสับไว้นะคะ บัวชัญญาก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ปลาทูหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะใส่ผงจะมาเสริมด้วยน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าเนาะ นี่คือน้ำปลาร้าและนัวลงไป เพราะว่าในถ้วยนี้ใส่ไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คนคนคนนะคะคนให้ปลาทูนัวที่เราสับไว้เมื่อกี้นะคะละลาย แตกออกจากกันไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากนะคะอาหารอีสานก็ปลาทูหอมที่เราสับไว้นะคะ บัวชัญญาก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ปลาทูหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะใส่ผง น้ำย่านางนะคะแกงหน่อไม้เราต้องใส่น้ำย่านางนะคะ ก็คือข้าวเบื่อย่านางบ้านเราเนาะอีสานบ้านเฮาก็เอิ้น ข้าวเบื่อก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า อ่าอยากให้นัวก็ใส่ปลาทูหอมนะคะเขาเรียกว่าปลาทูหอมปลาทูนัวปลาทูเค็มบ้านเรานั่นแหละค่ะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือนัวลงไป เพราะว่าในถ้วยนี้ใส่ไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คนคนคนนะคะคนให้ปลาทูห้าสี่ห้าหน่อนะคะก็เลยนำมาแกงนะคะ เราก็ให้หม้อเดือดนะคะให้หม้อเดือดใส่ ในหม้อนี้ไม่มีอะไรมากมายแกงหน่อไม้เป็นอาหารอีสานลงไป เพราะว่าในถ้วยนี้ใส่ไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คนคนคนนะคะคนให้ปลาทูก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า อ่าอยากให้นัวก็ใส่ปลาทูหอมนะคะเขาเรียกว่าปลาทูหอมปลาทูนัวปลาทูเค็มบ้านเรานั่นแหละค่ะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือเราก็จะใส่ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูยานางนะคะ ก็เครื่องปรุงก็ไม่ได้ยุ่งยากก็มีพริกตะไคร้หอมแดงแล้วก็เกลือใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูได้นะคะต้มจิ้มน้ำพริกกะปิก็ได้นะคะอันวันนี้ก็เลือกที่จะแกงนะคะเพราะว่าเป็นเมนูที่ง่ายๆเนาะอ่าที่เราก็จะใส่ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดู น้ำย่านางนะคะแกงหน่อไม้เราต้องใส่น้ำย่านางนะคะ ก็คือข้าวเบื่อย่านางบ้านเราเนาะอีสานบ้านเฮาก็เอิ้น ข้าวเบื่อเราก็จะใส่ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดู น้ำย่านางนะคะแกงหน่อไม้เราต้องใส่น้ำย่านางนะคะ ก็คือข้าวเบื่อย่านางบ้านเราเนาะอีสานบ้านเฮาก็เอิ้น ข้าวเบื่อจะมาเสริมด้วยน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าเนาะ นี่คือน้ำปลาร้าแล้วห้า สี่ห้าหน่อนะคะก็เลยนำมาแกงนะคะ เราก็ให้หม้อเดือดนะคะให้หม้อเดือดใส่ ในหม้อนี้ไม่มีอะไรมากมายแกงหน่อไม้เป็นอาหารอีสานแบบเค็มธรรมดาแล้วก็เค็มแบบหอมนะคะ ก็ใส่ลงไปเนาะก็รอจนหม้อเดือดนะคะให้น้ำย่านางให้ปลาทูนัวละลายห้า สี่ห้าหน่อนะคะก็เลยนำมาแกงนะคะ เราก็ให้หม้อเดือดนะคะให้หม้อเดือดใส่ ในหม้อนี้ไม่มีอะไรมากมายแกงหน่อไม้เป็นอาหารอีสานก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า อ่าอยากให้นัวก็ใส่ปลาทูหอมนะคะเขาเรียกว่าปลาทูหอมปลาทูนัวปลาทูเค็มบ้านเรานั่นแหละค่ะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือยานางนะคะ ก็เครื่องปรุงก็ไม่ได้ยุ่งยากก็มีพริกตะไคร้หอมแดงแล้วก็เกลือใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ เอาไปบ้างนะก็แบ่งเขากินไปบ้างนะคะก็ได้มา สี่หารตามฤดูกาลใช่ไหมคะเพราะว่า ทางภาคอีสานก็มีอะไรเราก็เอามานำประกอบอาหารนะคะช่วงนี้หน่อไม้ออกเยอะ บางทีเราก็ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า อ่าอยากให้นัวก็ใส่ปลาทูหอมนะคะเขาเรียกว่าปลาทูหอมปลาทูนัวปลาทูเค็มบ้านเรานั่นแหละค่ะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า อ่าอยากให้นัวก็ใส่ปลาทูหอมนะคะเขาเรียกว่าปลาทูหอมปลาทูนัวปลาทูเค็มบ้านเรานั่นแหละค่ะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือปลาทูนัวที่เราสับไว้เมื่อกี้นะคะละลาย แตกออกจากกันไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากนะคะ อาหารอีสานน้ำย่านางนะคะ แกงหน่อไม้เราต้องใส่น้ำย่านางนะคะ ก็คือข้าวเบื่อย่านางบ้านเราเนาะอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นข้าวเบื่อก็มีเห็ดนะนะคะ มันก็จะมีหน่อไม้ก็จะมีเห็ดออก เราก็มาทานอ่าเข้ากันหน่อไม้แล้วก็ย่านางสุกดีแล้วนะคะ ก็ปลาทูหอมที่เราสับไว้นะคะ บัวชัญญาก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ปลาทูหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่ผงห้าสี่ห้าหน่อนะคะ ก็เลยนำมาแกงนะคะ เราก็ให้หม้อเดือดนะคะ ให้หม้อเดือดใส่ ในหม้อนี้ไม่มีอะไรมากมาย แกงหน่อไม้เป็นอาหารอีสานก็เอาไปบ้างนะ ก็แบ่งเขากินไปบ้างนะคะ ก็ได้มา สี่หารก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า อ่าอยากให้นัวก็ใส่ปลาทูหอมนะคะ เขาเรียกว่าปลาทูหอม ปลาทูนัว ปลาทูเค็มบ้านเรานั่นแหละค่ะ มันจะมีอยู่สองประเภทก็คือ สวัสดีค่ะ วันนี้แกงหน่อไม้อีกแล้ว แกงหน่อไม้อีกแล้วนะคะ ก็แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเนาะยานางนะคะ ก็เครื่องปรุงก็ไม่ได้ยุ่งยาก ก็มีพริกตะไคร้หอมแดงแล้วก็เกลือใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอม ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดู กำลังออกเยอะนะคะหน่อไม้ที่ปลูกไว้ในไร่ก็มีหลายกอ แต่เมื่อวานนี้ ไปไม่ทันเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านได้นะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิก็ได้นะคะ อันวันนี้ก็เลือกที่จะแกงนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ง่ายๆเนาะ ที่ เข้ากันหน่อไม้แล้วก็ย่านางสุกดีแล้วนะคะ ก็เอาไปบ้างนะ ก็แบ่งเขากินไปบ้างนะคะ ก็ได้มา สี่ เข้ากันหน่อไม้แล้วก็ย่านางสุกดีแล้วนะคะ ก็จะมาเสริมด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเนาะ นี่คือน้ำปลาร้าแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้แกงหน่อไม้อีกแล้ว แกงหน่อไม้อีกแล้วนะคะ ก็แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเนาะนัวที่เราสับไว้เมื่อกี้นะคะ ละลาย แตกออกจากกันไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากนะคะ อาหารอีสานเราก็จะใส่ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ นี่คือใบนางรักแล้วก็ชะอม ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูจะมาเสริมด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเนาะ นี่คือน้ำปลาร้าแล้วก็ลงไป เพราะว่าในถ้วยนี้ใส่ไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คนคนคนนะคะ คนให้ปลาทูนี้ก่อนนะคะ รอให้สุกแล้วจะใส่บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แกงหน่อไม้อีกแล้ว แกงหน่อไม้อีกแล้วนะคะ ก็แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเนาะ กำลังออกเยอะนะคะหน่อไม้ที่ปลูกไว้ในไร่ก็มีหลายกอ แต่เมื่อวานนี้ ไปไม่ทันเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้าน น้ำย่านางนะคะแกงหน่อไม้เราต้องใส่น้ำย่านางนะคะ ก็คือข้าวเบื่อย่านางบ้านเราเนาะอีสานบ้านเฮาก็เอิ้น ข้าวเบื่อก็ปลาทูหอมที่เราสับไว้นะคะ บัวชัญญาก็จะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ปลาทูหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะใส่ผงนัวสวัสดีค่ะ วันนี้แกงหน่อไม้อีกแล้วแกงหน่อไม้อีกแล้วนะคะ ก็แกงหน่อไม้ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะก็จะมีเนาะ ตำพริกตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะคะก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แกงหน่อไม้อีกแล้ววันนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อก็จะมี แบบเค็มธรรมดาแล้วก็เค็มแบบหอมนะคะ ก็ใส่ลงไปเนาะก็รอจนหม้อเดือดนะคะให้น้ำย่านางให้ปลาทูนัวละลายก็มาต้มแล้วก็ ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเอาไว้ผัดนะคะหน่อไม้ก็ทำอาหารได้หลายอย่างหลาย มีประโยชน์หลายอย่างเนาะหน่อไม้ก็ผัดก็แบบเค็มธรรมดาแล้วก็เค็มแบบหอมนะคะ ก็ใส่ลงไป